สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ เปิดรายละเอียดชุดไทย 800,000 บาทที่แพทริเซียใส่หรูหราสมราคาเฉียดล้าน เรียกว่าเป็นเรื่องราวดีที่แฟนๆรอคอยมานานเมื่อคู่รักดังอย่างนางเอกลูกครึ่งสาวหน้าใสแพทริเซียกู๊ดและไฮโซหนุ่มโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์เข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาปรินายกขอประทานพรรับประทานน้ำพระพุทธมนต์ณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเมื่อเช้าวันพฤหัสบดีวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมานับเป็นมหาสิริมงคลอันสูงสุดแก่ชีวิตคู่ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ถูกจับตาคือชุดไทยของว่าที่เจ้าสาวอย่างแพทริเซียที่สวยสง่ามากโดยเป็นชุดไทยศิวาลัยสีขาวงาช้างชมพูซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 800,000 บาทออกแบบสร้างสรรค์โดยสันสุดเกตเจ้าของห้องเสื้อและดีไซเนอร์ชื่อดังย่านลาดพร้าว วอนัทกูตู โดยสันสุดเกตได้กล่าวถึงชุดไทยชุดนี้ว่าสำหรับชุดไทยชุดนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากดอกบัวหลวงสีขาวขอบชมพูดอกสัญลักษณ์แห่งความสะอาดและบริสุทธิ์ที่นิยมใช้เป็นพุทธบูชานำมาถักทอร้อยเรียงทีละเส้นไหมไล่สีกว่า 9 เฉดสีโดยใช้เทคนิคการเปลี่ยนสีเส้นไหมแทนการย้อมแบบจุ่มสีที่แต่เดิมมักจะทำกันกับผ้าไหมทอสีพื้น และในครั้งนี้ทางห้องเสื้อวอนัทกูตูได้ออกแบบโดยกำหนดว่าจะต้องใช้ผ้าไหมยกใหญ่ลำพูนที่มีเอกลักษณ์อยู่ที่ลวดลายบนผืนผ้ารูปแบบลวดลายที่มีมูลค่ามีความซับซ้อนงดงามประณีตโดยเฉพาะมีความเป็นประกายเงางามหรูหราสวยงามโดดเด่นเป็นผ้าไหมทอไหมทั้งผืนยาวกว่า 7 เมตรโดยเพิ่มความยาวของผ้านุ่งรวมถึงทอสบายแบบไล่สีด้วยเทคนิคพิเศษซึ่งตัวผมเองในฐานะดีไซเนอร์ก็ได้มีการหารือกับช่างทอผู้ชำนาญการโดยเฉพาะเพื่อให้ได้ผ้าไหมตามแบบเราที่ต้องการ เมื่อทอผ้าเสร็จเราก็ได้ส่งขึ้นทะเบียนกรมหม่อนไหมเพื่อเข้ารับตราสัญลักษณ์นกยูงพระราชทาน ในครั้งนี้ทางห้องเสื้อได้มีการออกแบบลวดลายขึ้นมาใหม่และจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยโดยตั้งชื่อว่าธัญชนกกู๊ดชื่อจริงที่เป็นชื่อไทยของแพทริเซียกู๊ดจากนั้นได้นำมาตัดเย็บในรูปแบบของชุดไทยศิวาลัยหนึ่งในชุดไทยพระราชนิยมโดยปรับเปลี่ยนช่วงของคอตั้งให้มีความโค้งมนดูอ่อนหวานยิ่งขึ้นออกแบบและตัดเย็บให้มีความเข้ากับเรือนร่างของเจ้าสาวโดยจะต้องไม่มีรอยยับย่นประดับและตกแต่งด้วยคริสตัลสวารอฟสกี้สีขาวมุกและสีชมพูอ่อนทั้งชุดเสริมลุคให้ดูหรูหราและงดงามเป็นยิ่งขึ้น นอกจากนี้เรายังได้ออกแบบเข็มกลัดพลอย pink sapphire ตัวอักษรย่อภาษาอังกฤษ ทีวีมาจากชื่อของคุณแพทริเซียกู๊ดและคุณโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ดีไซน์ของตัวเรือนทำขึ้นตามแบบฉบับของไทยโบราณประดับด้วยพลอย pink sapphire แท้2เฉดสี pink sapphire เป็นอัญมณีที่มีความแข็งแกร่งสูง มีประกายไฟที่สวยงามและยังเชื่อกันว่าช่วยส่งเสริมในเรื่องของความโชคดีและความรักที่มั่นคงยืนยาว ผสานไปกับงานลงยาสีขาวมุกสอดรับกับชุดที่ทอด้วยเทคนิคการไล่เฉดสีของเส้นไหมโทนขาวชมพูได้เป็นอย่างดี ส่งเสริมลุคของคุณแพทริเซียให้สวยงามโดดเด่นได้อย่างลงตัว ส่วนทินปกสูทของเจ้าบ่าวนั้นดีไซน์เป็นอักษรย่อชื่อของ คุณโน้ตและคุณแพทริเซียตัวเรือนประดับด้วยพลอย pink sapphire และเพทายขาว เริ่มจากการคัดไล่เรียงสีของพลอยและบรรจงฝังลงบนตัวเรือนด้วยกล้องไมโครสโคปแบบไล่เฉดสีด้วยช่างที่มีประสบการณ์ยาวนานสำเร็จเป็นชิ้นงานที่สวยงามดูเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยรายละเอียดที่พิถีพิถัน เข้ากันกับลุคของเจ้าสาวได้เป็นอย่างดี เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ทางห้องเสื้อของเราภาคภูมิใจ และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับความไว้วางใจจากคุณแพทริเซียและคุณโน้ตให้ดูแลเรื่องชุดไทยในงานสำคัญครั้งนี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ